Go T sitting on the dance, yeah, rockstar, make your favorite singer wanna rap, baby la la, listen, can you
จานพอแล้ว จาน
สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเนี่ยเข้ารอบไปแล้ว จะไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เท้าเปียกไม่ได้นะอังกฤษอ่ะ
เพราะว่า
เจอสวิตเดอะไฟช็อต
เอาไงต่อ
ผมชอบคนนี้เลยเดนิส
อืม
รอดแมน
เฮ้ยนั่นมันนักนัด
อ่าชื่ออะไรนะ
ไม่ทันไม่ทัน
อ่า
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got
สวัสดีครับ
ครับ
ฟอร์นายวันนี้กลับมาเขาเรียกว่า prediction ไหม
ใช่
ยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบแปดทีมสุดท้าย
ใช่
ตอนนี้ก็คือเข้าไปหลายทีมแล้วนะแต่ว่าเผอิญอาจารย์ผมไปเจอกูรูท่านหนึ่ง
ใช่ หืม
บินตรงมาจาก Korea
โคเรีย
อืมเขาเป็นกูรูเขาเรียกว่าพิธีจารณ์วิจารณ์เกมได้แม่นแล้วก็เป็นกระแสมากในตอนนี้
เหรอครับ
ครับผม
เป็น rockstar ด้วย
ใช่
เสียงปรบมือต้อนรับ
คุณพีทร่มเกล้า
พีท
Go T sitting on the dance, yeah, rockstar, make your favorite singer wanna rap, baby la la, listen, can you
จานพอแล้ว จาน
เฮ้ย Rockstar
อ๋อแม่
Rockstar
ร้อนไหม
ร้อน ร้อน
อ่ะแม่ขอเชิญเขาเรียกว่าได้คุณพีทกลับมาอีกแล้ว
อุ้ย
ตามคำเรียกร้อง
ใช่
อืม
ใครเรียก ร้อง
inbox inbox มาเยอะเลย
กูเนี่ย
โอ้
เฮ้ยทักทักป้ายเลยดิ
เฮ้ย
ป้ายห้อยอ่ะ
โอ้ยนี่เสื้อนี่ซื้อมาจากที่ไหนครับเนี่ย
โอ้ย เออ
Shopee
อ่
ฮ่า
อ่า Shopee
า เออ
เอาร้านด้วยไหมร้านด้วยไหม
อ่ะ
ร้านด้วยไหม
insert อะเขาไม่ได้ซื้อโฆษณากันนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาเป็นสปอนก่อนให้เป็นสปอนก่อนแล้วฝากร้าน
อ๋อโอเคโอเค
โอ้นี่ใหม่จริงๆเนี่ยป้ายห้อยด้วยเนี่ย
ไปด้วยเออ
เราอย่าไปถอดป้าย
ไม่ได้ห้อยแต่ไม่ได้ห้อยแต่ป้ายนะ
เออ แต่ว่าถ้าปวดเอามาหน่อยนึงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จาน
อะไรอ่ะ
เสื้ออะไรอะ
ฮอนฮอนฮอล
ฮอลแลนด์
เฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ชุ่มคอทั้งประเทศเลย
นึกว่าสวัสดิการนภัสส่งมา
เฮ้ย พระสงฆ์
อ้าวมันส้มซะขนาดนี้อาจารย์
อุ้ย
ไปมุกไปมุกพระสงฆ์โอ้โหไปแล้วกู rockstar กู
โอ้ร็อกสตาร์
โอ้ยเดี๋ยวผมขอถอดใส่อย่างนี้แล้วกันนะ
น้องพีนี่ in trend มากเลย
เออเออ เออคูคู
in trend มากเลย
คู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 
ก็เป็นเสื้อเอ่อทีมชาติฮอลแลนด์อ่า
อ่
เออ
ยุคเดนิสเบิร์กแคมป์นี่หมายเลขสิบ
า ใช่
เออ
หมายเลขสิบหมายเลขสิบ
โอ้โหพีนี่แม่งแล้วมีอาร์มนี่นี่ที่ถอดมันมีอาร์มยูโรด้วย
เท่
อ้าวมีอาร์ม
เก้าหก
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
เจยูโร
แอโรซอฟ
นี่นี่มีอาร์มนี่นี่ fair
แฟร์เพ
อุ้ยแฟร์เพลย์
play fair play นี่นี่โอ้ยถอดยากจัง
อืมจานเพิ่งซื้อมาแหม
นี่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 
โอ้ยฟีฟ่าแฟร์เพลย์
นี่ยูโร ยูโรป่ะยูโรป่ะ
ยูโร
เออยูโรยูโรแหละยูโรแหละยูโรแหละโอ
ยูโรเก้าหกเลย
อ้าวเป็นไง
เค
เมื่อคืนก่อนอะยังไงเห็นบอกว่าดูอังกฤษมาเต็มนี่ฉ่ำนี่เอาก็อังกฤษไงไง
เออ
อังกฤษเหรอ
เออ
จะใช้คำว่าดีก็ไม่ได้
อืม
ต้องใช้คำว่าห่วยแตก
เหรอ
อ่าช่วงช่วงตอนแรกๆเนี่ยคือแบบแย่ผมว่าเกมอังกฤษไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่
ยังไงบ้างขอพอสังเขป
อ่าคืออังกฤษเนี่ย
อืม
เล่นเนี่ยแบบเมื่อคืนเนี่ยคือรู้อยู่ว่าเขาแพ็กกลางแน่น
อืม
อืม
ชื่ออะไรนะเอ่อกลางมีดูด้าใช่ไหมดูด้า
โรบัสก้า
ใช่
ดูด้ากับ
อืม
จูด้า
อ่าอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะโรโรบัสต้า
โรบอทก้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนั้นมันกาแฟจาน
เอาไหม
อ้าวแฮ่
แหม
อืม
อ่าอ่าชื่ออะไรนะ
โรบอทก้า
อ่าโรบอสกานี่นี่เขาเล่นกันกองกลางเขาแพ็กกลางแน่นแพ็กเซนเตอร์อย่างแน่น
อืม ใช่ ใช่
อังกฤษก็ยังจะดื้ออยู่นั่นแหละเจาะตรงกลาง
อืม อืม
เจาะตรงกลางอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมถ่าง
อืม
ออกไปเพื่อยืด
กระจายให้กองกลางให้มันยืดออกไปให้มันทั่วสนาม
แผนการเล่น ใช่ ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยมันทำให้เกมรุกตื้อ
อืม
อืม
อังกฤษ
ใช้คำดีว่ะทาง
อืม ใช่
เห็นภาพเลย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่เลยโอ้โหเออ
ติดเลทแล้ว
ตอนนี้แต่ตอนนี้กลิ่นไก่มาแล้วเนี่ย หอมๆเนี่ยอืม
เดี๋ยวผมขอใส่เสื้อคีปคีปคูลหน่อยนะ
โอ้โหจิ๊บกู
คีปคู
คีปคูล
ก็ได้มี character ที่โดดเด่นเป็น rockstar นะ
เออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ถอดเองอ่ะ
อ่ะ วันนี้ครับจารย์วันนี้เรามาพูดถึง prediction แปดทีมที่จะเข้ารอบ
อืม ครับ
ตอนนี้มันก็เห็นเห็นอยู่แล้วประมาณ สองสาม ทีมเนาะแต่ผมอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยช่วย วิจารณ์และก็ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าแปดทีมที่จะเข้าไปเนี่ย คิดว่ามีทีมอะไรบ้าง
ขอเริ่มจากที่เข้าไปแล้วสเปนเห็น
อืม
อ่า
บอกว่าคุณพีทเตรียมสเปนมาด้วย
อืม
ยังไงยังไง
คือสเปนเนี่ย
สเปนใครเป็น rockstar ของสเปน
rockstar สำหรับผมคือนิโก้วิลเลียม
เฮ้ย
นี่
ไอที่ dreadlock นะนะเล่นปีกซ้ายนะ
เอ อ ทุกคนลองสังเกตดูทุกคนจะอวยยามิลามาน
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่อายุยังน้อย
อืม
อ่าแล้วแบบฟอร์มการเล่นดีแล้วก็โดดเด่นกับบาร์ซ่าด้วย
อืม
อ่าแต่ว่าทีเนี้ยผมมองว่านิโก้วิลเลียมคือตัวสำคัญในเกมรุกของสเปน
อืม
อ่าเพราะว่าเขาหวังผลได้ลูก cross early cross เข้าไปนี่
อืม
โอ้สุดยอดนะ
แข็งแรงด้วยและลูกตัดยิงก็มีใช่ไหมนะล่าสุดก็ยิงดี
อ่า ใช่ใช่ ใช่ยิง
คือยาเมาเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยและทำอะไรก็เป็นสถิติหมดแหละคือไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นโดยยาเมาเขาคือมีสถิติแต่กลับกลายว่าคนไม่สนใจเพราะมันมี
อืม อืม
character ไงแต่พอมาดูการเล่นจริงๆนิโก้มิเลียมแม่งเด่นนะ
ใช่เด่นเด่นตัวนี้ผมว่าความเร็วก็มีความแข็งแรงก็ได้เทคนิคก็ยังดีอีก
อืม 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 อืม
อีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชมคือฟาเบียนรุย
อ่าใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็น
อืม อ่ะ
ฟาเบียนรุย
ด้วยความเป็นลุยตัวลุย
อ่ะเพราะอะไรไปเป็นลุย
อ่ะ โรดี้อาจจะเป็นตัวโฮบอลตัวคุมจังหวะเกมของสเปนจริงแต่ฟาเบียนรุยคือตัวที่คอยจ่ายบอล
ครับ ครับ อืม
คอยเข้าทำแทบจะคุมจังหวะเกมร่วมกับโรดี้
อืม อ๋อ
แต่ทำคนละหน้าที่เหมือน
อ่าอ่า
เอ่อน่าจะเขาเรียกเบอร์แปดไหม
เออใช่
คล้ายๆ box to box
คล้ายๆคล้ายๆใช่
อ่าอันนี้
ยี่ box to box
อื
เออผมผมมองว่าแบบนั้น
ม อืมอืม
ฟาเบียนลุยคือมีประโยชน์กับเกมรุกสเปนค่อนข้างมาก
อืม
แล้วเขาทำประตูได้ด้วย
ใช่
อ่า
ถูกถูกถูกก็
คือหลายๆนัดแล้วที่เห็นว่าไฟเบนลุยเขาลงมาแล้วก็แบบมีล็อกซ้ายล็อกขวาคือผมก็ยังสงสัยว่ามันมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหมไม่คิดว่าแบบมันจะไปได้ถึงระดับเนี้ยแต่ว่าเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าแม่งทำได้เว้ย
อืม สเปนยังเป็นทีมเดียวในตอนนี้นะครับที่ยังไม่เสียประตูจากการทำประตูของคู่แข่ง
อืม
อ่า
ตั้งแต่รอบแรกมาอ่ายังเสียเพียงหนึ่งประตูจากการทำเข้าประตูตัวเอง
อ่า อ่าอ่า อืม
อืม
อืมเอาทีมต่อไปคุณพีทเยอรมันสู้สู้
เยอรมัน
สู้ตาย
ครับ
เยอรมันครับใครคือ Rockstar ครับ
Rockstar สำหรับผมเหรอ ทีมชาติเยอรมัน
เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไปเจอสเปนไง
เออ
เยอรมันตอนนี้ผมให้ยามา Musiala
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมต้องเลือกคนนี้
อ่าใช่ใช่
คือแม่งเด่นมากๆแล้วก็แบบทั้งรุกทั้งรับแล้วก็คือเป็น key อ่ะ key man key man
ถูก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 แล้วจะ
อืมอืม มูเซล่า Musiala คือผมชอบ
แล้วนี่มัน rematch นัดชิงยูโรปี สองพันแปด นี่
ใช่
สเปนกับเยอรมันไหนๆก็ไหนๆละขอสักนิดนึงน้องพีคคิดว่าผลจะออกไงคู่นี้
อืม
ต้องพูดแบบคุณวาวจะลุกจะรัดป่ะที่มันแข็งๆแล้วก็คือ
<laughs> ทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาว
ทีเด็ดอ่ะ
เยอรมันกับสเปนใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าคู่นี้สูสี
อืม
อืม
อาจจะจบเสมอผลเสมอใน เก้าสิบ นาที
อ่า
อ่า อาจจะมีต่อเวลา
อืม
หรืออาจจะถึงจุดโทษ เพราะว่าทั้งคู่
ดีกา
ผมว่าเกมรุกเกมรับดีทั้งคู่
อืมอืม
อ่า
คิดว่าถึงดีกา
อืมอืม
มีวินัยทั้งคู่แล้วลองสังเกตดู
โอเค
ทั้งสองทีมสไตล์การเล่นคล้ายๆกัน
ถือว่าพอๆกัน
อืม
อ่าคล้ายๆกัน
ง่ายๆอีกคู่หนึ่ง
เออ พอๆกัน คู่ไหน
สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเนี่ยเข้ารอบไปแล้วจะไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เท้าเปียกไม่ได้นะอังกฤษอ่ะ
เพราะว่า
เจอสวิตเดี๋ยวไฟช็อตโอ้ยแต่ตอนนี้เหงื่อ
เฮ้ยวันนี้ทันแบบเรื่องเหงื่อแตกอาจารย์
เหงื่อแตกเดี๋ยวขอ
โอ้ยฝ่าย costume
ถอดถอด
ขอละขอละ
โอ้โหฝ่าย costume แดกไก่อยู่ข้างหลัง
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ
เออแม่
ื
โอ้ไม่
ไม่ได้
ม
ไหวไม่ไหว
ดูแลดาราเราเลยเว้ย
ไอเสื้อป้ายห้อยนี่ไม่ดีเลย
เออ
ป้ายห้อยจริงๆเพื่อการนี้เลย
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่า
ร้อนจริงๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้บางคนเขาอาจชาวช่องอาจจะฟังไม่ทันนะเราแห่ดังหน่อย เขาบอกว่า
อ่ะต่อเลยครับ
เมื่อกี้ลำโพงแตก
อ่ะต่อ
สวิตกับอังกฤษ
ครับผม อ่า
อ่าคู่นี้
คู่นี้ ตัวตึงของอังกฤษยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมไหม
ผม ผมว่าถ้า southgate ให้โอกาส cole palmer
เฮ้ย
เฮ้ย
cole palmer จะเป็น rockstar ของอังกฤษในแมตช์เจอสวิตเซอร์แลนด์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอวานโทนี่
เออ
เมื่อวานก็อิมแพคเยอะนะ
ไอแวนโทนี่จริงๆก็ดีนะ
แอบดีแอบดีอยู่แอบดีอยู่
แต่แต่สุดท้ายถ้าให้ผมจิ้มนะ ตัวเดียวผมก็ยังให้จูดเบลลิงแฮม
อืม
เพราะว่า โอ้โห ตีลังกายิงขนาดนั้นน่ะ
อืมอืมไม่มีไม่มีประโยชน์ทั้งเกมแต่เขามาใน timing ที่โป้งแล้วเห็นเลย
ถูกอัน
โอ้
เว้ย
อันนี้คือ Southgate time
เฮ้ย southgate ไทม์
อืม ดูเวลาแล้วเก้าสิบบวกห้าแล้ว southgate time โอ้ย
เออ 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 ใช่ไหม
คมว่ะ
ล้ำลึกล้ำลึก
คิดมาแล้ว
คมว่ะ
คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
แล้วจะเล่นหลับๆอีกไหมเจอสวิส
ผมว่ามีสิทธิ์
เอาแน่นอนใช่ไหม
แต่จริงๆผมอังกฤษนะ อังกฤษผมอยากให้ลองใช้แอนโทนีกอร์ดอน
เอ้ย
เฮ้ย
อวยหรือเปล่าอาจารย์
มัน
เพราะว่า
ไปปั่นจักรยานยังล้มอยู่เลยนะ
เอ้ย
เฮ้ย ดูที่ไหนอะ
คางแตก
ดูที่อ๋อ
ไม่
ไม่ใช่เปล่า
อันนั้นมันทูเดอะฟรองอาจารย์มันคนละกอร์ดอน
ไม่แต่
อ๋อคนละกอนอนนอน
ไม่แต่เขาค้างแตกจริงกอร์ดอนอะ
อ้าว
อ่ะคุณไม่ได้ดูสิ
อ้าวไม่ได้ดูบอลมานี้
เอาแล
ค้างแตก้จริงๆ ตอนซ้อมใช่ใช่ไหมครับ
วเอาแล้ว
แอนโทนีกอร์ดอนค้างแตกใช่ไหม
ดูบอลดูบอลจริงปะเนี่ย
เฮ้ยทำงานในที่สัมภเวสี
อ้าว นั่งกันดิ้งเลย
ครับครับครับ
หิวกันอยู่
วันนี้สัมภเวสีค่อนข้างเหนื่อยครับขอโทษนะ
เออเออเออ
อังกฤษจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ยังไงมีตัวตึงไหมยังเป็นกรานิตชาก้าไหม
อืม
กองหน้า เอมโบลู
บริลเอมโบโร
ผมว่าเอมโบลูเนี่ยคือ
จะเป็น key player ใช่ไหม
ใช่เป็น key player ของ
เขาแข็งแรงเขาแข็งแรง
สวิตเซอร์แลนด์แน่นอน
แล้วคิดว่าผลจะออกยังไง ไปรบรัดหน่อย เวลาน้อย
คู่นี้เหรอ
อืม
ผมคิดว่าสวิตมีสิทธิ์เบียดอังกฤษนะ
เฮ้ย
ถ้ายังถ้าอังกฤษยังเล่น
เล่นอย่างนี้อยู่
ใช้แผนเดิมๆ
อ่า
ใช้ตัวเดิมๆอ่าจะเปลี่ยนแค่เทรนต์มาเป็นไมนูก็ตามแต่เกมยังตื้ออยู่
อืม อืม อืม
อ่าไม่ยอมใช้ปีกธรรมชาติเพราะ southgate ผมมองว่าแผนเขาต้องอาศัยปีกสองข้างแล้ว cross เข้าไป
อืมอืมอืม
อื
มันถึงจะได้ผล
ม
อ
เอือแอนโทนีกอร์ดอน
ม
cole palmer
อืม
อ่าที่เป็นแต่ cole palmer ก็ไม่ใช่ปีกธรรมชาตินี่
เขาเป็น playmaker
อ่าใช่
อื
playmaker
ใช่ใช่
มแล้วสุดท้ายคิดว่าอังกฤษจะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือจะเป็นสวิตฟันธงเลย
ผมว่าทุกอย่างมันเขียนมาแล้ว
คิดมาแล้ว
ลิขิตมาแล้วว่า
เอ อ อังกฤษเข้ารอบ
อ่ะโอเค
เฮ้ย it's coming home
อ่าผมยังเชื่อมั่นในอังกฤษอยู่
it's coming home
แล้วคืนนี้ยังไงต่อไป
คืนนี้ใคร
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส จะพบกับเบลเยียม
ฝรั่งเศส นี่นี่คือถามผมอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
ใช่วันนี้คุณ
คุณเตรียมข้อมูลมาบ้างไหมเนี่ยคุณอะ
ไม่เตรียมวันนี้เขาเตรียมมาตัวตึง
โอ้โห
rockstar เหรอ
Rockstar ต้องวันนี้โยนให้เต็มเต็มฉายแสง
โอ้เรียกว่าฉายแสงเลยฉายแสงเลย ไฟแม่งส่องจนเหงื่อแตกหมดเลยเนี่ยโอ้โห
โคตรสดวันนี้โคตรสดบอกเลยไม่
เออ
สด
ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียม
เออ
ฝรั่งเศสวันนี้
เออ
ฝรั่งเศสวันนี้คืนนี้
เตะกับอะไรครับเตะกับอะไร
เจอกับเบิร์นเยี่ยมเบิ
เบลเยียม
เบอร์เยียม
ร์นเยี่ยม
เควินดัฟฟี่ไอ้นี่ไงอาจารย์ที่เป็นอาจารย์มาเตะบอลน่ะ
อะไรนะครับ ว้ายเตะบอลครับนะ
ครับ
ทำงานแล้วครับสัมภเวสีเริ่มได้อาหารแล้ว
เออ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 
อ่า
อาอาหารถึงละ
ฝรั่งเศส
อ่าฝรั่งเศส
นีนจาเต่า ปลาทันเป้
ผมว่าระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมเนี่ย ผมยังให้ฝรั่งเศสนะ
ขี่นิดๆนะประสบการณ์ใช่ไหมรูปประสบการณ์
ใช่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 เพราะว่าตัวรุกผมว่าครบเครื่อง
อืม
มันมันมี option ให้เลือกเยอะ
มีตัวรุกแล้วมีตัวนั่งไหม แห้งเลยแห้งเลยแห้งแครก
แห้ แห้ง
เออ
เลย
เออ
แห้งเชีย
อ
เอืออีอีอีกาบินละแม่
ม แต่ฝรั่งเศส ตาม stat แล้วเนี่ย
อ่ะ
เพิ่งทำประตูไปได้เพียงประตูเดียวนะจากจุดโทษด้วย
อืม
อ่า
เท่านั้นส่วนเบลเยียมเนี่ยทำประตูหลายลูกแล้วแต่ถูกป
จากกองหน้าตัวสำคัญเขานะ
ไอตู้ไอตู้
ไอ้ตู้
แต่แต่
ไอ้ตู้
อืม
ว่าโดน วี เอ อาร์ ปฏิเสธ
อืม
คุณพีชยังคิดว่าวันนี้ยังเป็นฝรั่งเศสเหรอเกมรุกไม่จัดจ้านนะ
อ๋อ ผมว่ายังฝรั่งเศส
โอ้โหฟันของแน่นอน
เชื่อมั่นเขาเชื่อมั่นเชื่อมั่นในนี่อยู่
เขา เขาให้เกียรติเสื้อปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
นี่ไง พิชเชลมาตินี่
อีเทียพาตินี่ไก่กุ๊กกุ๊ก
อืม
มีคนอื่นไหม
มี
ใครอ่ะ
โรลังบลองก็อยู่ชุดนี้นะ
เหรอ
อืมเนี่ยแล้ว
เตรียมมาแค่สองคนถามคนเดียว
ข้ามไปเลยดีกว่า ตัวตึงเบลเยียมยังเป็นเควินเดอบอยไหม
ทำไมลิ้นรัว
เออ โอ้
รีบ
อ๋อเฮ้ยผมว่าเดอะบอยอ่ะน่าจะยังแผลงลิ้นได้ได้
อ๋อ
อืม
บ้างถ้าไม่โดนเอ็นกูโลกองเต้เก็บ
คือจริงว่า
เขามีตัวนี่ไงแปดปอดเนี่ยวิ่งกวาดลานมันวัดเลย
เออ เฮ้ยแต่แมตช์ล่าสุดกองเต้ไม่ได้เล่นดีเท่าไหร่นะ โอเค
เหนื่อย
อืม
วิ่งแปดปอดวิ่งแปดปอดจริงแต่การจ่ายบอลการให้บอลไม่ชัวร์
เหนื่อยเหนื่อย อืม อืม อืม
ไม่ชัวร์แล้วก็แต่จังหวะแย่งบอลยังดีอยู่
นี่นี่ถ้าเกิดสัมภเวสีอิ่มจะบอกว่าวิ่งแปดบอร์ดทำไมไม่ไปเป็นนักวิ่งมาราธอนล่ะ
อืม อื
อ๋
อ่ มันยังหิวอยู่
กินไม่หมดหิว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 
แล้วแฟนๆชอบด้วยวันนี้นั่งเงียบเลยสงสัยเหนื่อย
เงียบเกียบเลยกิ
เออ
เหนื่อยเหนื่อย
ฟเลย อ้าวคู่ดึก คู่ฝันดีอ่ะโปรตุเกส
อ่ะ
เจอสโลวีเนีย
โอ้โหคู่นี้
สโลวีเนียมีใครนะ
เอาจะเอาอีกรอบไหมจะเอาอีกรอบไหม
ใครอ่ะ
เบนจามินเซสโกโลตัส
โอ้โหไปซื้อไก่เหรอ
โอ้โห
เออ
ทำหมูกรอบได้เลย
โอ้โหคิดดีแล้วเบนจามินเซสโกโลตัสมา
เออ
ผมลืม
กูถึงกับแพ้เลยคือแบบเงือก
แน่เลย
มันมีคล้ายๆกันหลายหลายทีมสโลวีเนีย
เลยนะ
อ๋
สโลวาเกีย
ใช่ไหมสโลวาเกีย
อ
เออ
เช็กโกสโลวาเกีย
อ่านี่ไงนี่ไงเซโกสโลวาเกีย
เออ ชื่อมันคล้ายๆกัน
เออ เออแล้วผมจะไปรู้ได้ไงมันอยู่ทีมไหน
โอ้โห
เออ
อ่าอ่าโปรตุเกสวันนี้ยังไงครับยังเป็นคริสเตียโนโรนัล
อ่ะ
ก็ผมฟันธงก็ต้องพี่โดอยู่
โดของคุณอยู่เปล่า
เขาก็ให้ทีมเขาอยู่แล้วแต่ผมแต่ผมมองต่างนะ
แล้ว เอ อผม
ยังไงเอ้ย
ผมมองต่างผมมองว่าเบนจามินโลตัสใช่ไหม
เชโก้
เฮ้ย เซสโก
อ๋อ ผมว่าเขาอะอายุยังน้อยแล้วเป็นที่จับตามองในสื่อเหมือนกันนะว่าไม่แน่เปเป้อาจจะรับมือลูกแบบเขาเรียกลูกสดอะไม่ได้ก็ได้นะ
อืม เออว่า เปเป้ตัวตึงของคุณนะ
อืม
อ๋อ
คุณบอกว่าเป็นกองหลังอายุสี่สิบเอ็ด
เห็นไหมเห็นไหมผมเห็นหลายๆช่องนะ
อืม
ให้เปเป้เป็นกองหลังที่ดีที่สุดในรอบแรกนะ
อืม
อืมอืมอืม
ติดเออไม่ใช่ดีที่สุดหรอกติด
ติด top five ประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นในกองหลังอ่ะอ่า
อื ม ฟันธงเลยอ่ะคุณก๊อฟบ้าง
จริงๆผม
โปรตุเกสกับสโลวีเนีย
ผมให้ให้โปรตุเกสแหละแต่ว่าด้วยด้วยความที่โปรตุเกสกับสโลเวเนียแม่งคือไม่เคยเจอมาก่อน ความที่โรเบโตมาร์ติเนสอาจจะไม่รู้ทางว่าโค้ชสโลเวเนียจะมารูปแบบไหนวะเขาอาจจะมากระท่อนกระแท่นนะแต่ผมว่าอาจจะเสมอแล้วไปยิงโทษ
เสมอไปยิงจุดโทษ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ซาวเซียนนะไปดูได้เลยนะไม่แน่นะครับจานปอปอลูกนี้
เฮ้ยปอปอเลยเหรอ
เฮ้ย
มีปอปลาหายากด้วยอ่ะต้องลำบากออกเลยไปอย่างนี้
เฮ้ยทำไมหลายเทปแล้วนะเขาไถแต่โทรศัพท์เขาดูบอลเปล่า
เออ
ผมต้องดู
วะหรือ
ผมว่า
ข้อมูลเพื่อพวกคุณไงฮะ ผมต้อง
Research Data เหรอครับ
โยน ให้
real time แบบ real time data ไม่ใช่ real time แบบว่าเข้าขึ้น cloud นะแม่งไหลตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรในหัวหรือเปล่า
ไม่มี
เอาความจริง
ข้ามไป เลย ให้เกียรติซะตัวนี้เลย
อ่ะ
ฮอลแลนด์
เจอ
อืม
จะพบกับผีดิบโรมาเนีย
กับ โรมาเนียโอ้โหโรมาเนียก็มีทีเด็ดนะ
ข้างหลังเริ่มมีเสียงนะฮะข้างหลังเริ่มมีเสียงนะฮะเริ่มไม่พอใจนะฮะข้อมูลเตรียมมาไม่ดีนะฮะเริ่มมาแล้วฮะ
เออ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  เออ
โรมาเนียเหรอ
นี่โรมาเนียรู้เปล่ามีใครไหมยากุยาอะไรนะ
ราดูดรากูซิน
ยาดูชิน ไอที่กองหลังสเปอร์อ่ะ
นี่คือเป็น rockstar
คือปกติอะกองหลังสเปอร์เนี่ยตอนนี้มันเพิ่งเข้ามาใช่ไหมแต่ว่ามันมีกิมมิคตรงนี้ว่าพอเวลาแม่งสไลด์ใครหรือว่าสกัดใครได้
อืม
เซฟได้
มันจะแบบเฮ้เฮ้เฮ้สะใจ
เขาเป็นสามร้อยหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเป็นลีโอไดดัสฮู้ฮู้
เฮ้ยใช่
ฮู้อันนี้น่าจะเป็นของ
เฮ้ยว่ากันได้
อ๋อกันนะเออโอ้ย
โอ้ไม่เคยดูแฟนมาเวล
โอ้
อืม
แต่ผมชอบโรมาเนียนี่ผมชอบ
ย
อ่า
ชอบดูเรื่องสาว
ใครนะครับพูดอะไรนะ
หืม
ชอบดูดเลือดกับสาว
อ๋อ
อ๋อผีดิบไงแม่
น่าจะคุณก๊อฟแหละ
เอ้ย
น่าจะคุณก๊อฟแหละ
ใส่ซอกคอซะด้วยเอาไงต่อ
ผมชอบคนนี้เลยเดนิส
อืม
รอดแมน
เฮ้ยนั่นมันนักบาส
แฮ่ อ่าชื่ออะไรนะอ่า
ไม่ทันไม่ทัน
แบ็คขวา
เออ
แบ็คขวาเดี๋ยวถ่ายดูให้ แป๊บหนึ่ง
<laughs> โอ้รายการโคตรเลียวเลย
นี่ไง
เออ
อังเดรลาจิอูใช่ไหม
ไม่ใช่ไหนเอามาดูที่เอามาผมถ่ายแทน
ไม่ใช่อ่าอ่าไปดู
เออ
ผมถ่ายแทนไปเลียวนะ
เออ
ไม่รี
ลี
มันไม่รี
กรอกรอ
เออ
สมัยผมเรียกกรอ
ไม่ปกติโรมาเนียเราจะไม่ค่อยดัง
มีกองกลางชื่อสแตนชิอู
เดนิสมัน
อืม เดนิสมาน
เดนิสมาน
เออ
อ๋อคุณชอบคนนี้
ทำไมฮะทำไมทำไม
ผมให้ตัวนี้
เหรอ
อืม
ผมว่าตัวนี้เป็น จริงๆผลงานเขาดีนะ
อืม
ผลงานเขาดีเกมรุกเขาก็ได้
อืม
อืม
เกมรุกเขาก็ได้เกมรับก็ลงมาช่วยดี
เดนิสมาน
อืม
เหมือนเป็น key man เล็กๆของโรมาเนียเหมือนกัน
อืมอืม
ผมให้ตัวนี้ไม่รู้อ่ะผมให้ตัวนี้
อืม
เป็นตัวรุกจากปาม่าเดนิสแมน
เออผมให้ตัวนี้ อ่าเดนิสแมน
คือคนที่จะมาแบกทีมและทำให้ทีมแบบสามารถ clean sheet หรืออะไรทำลายเกมรับเกมลุกเขาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้
ครับ
อืม
ความหมายดิสมัน
อืม
จริงๆผมชอบหนวดเขาแหละ
เฮ้ย
เท่เขาไว้หนวดแบบเออหนวดจิ๋มใช่ป่ะเออแบบ
หนวดงาม หนวดงาม
เหมือนโมริโคโกโร่อะ
อืม
อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเดนิสรอดแมนแล้วขอ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
เฮ้ย
ไง
อืมคุณนี่มันแม่นยำนะ
โตมาไม่เคยดูการ์ตูนใช่ไหมล่ะ
ไม่ค่อยดูครับผมดูแต่ขายหัวเราะ
<laughs> อ่ะต่อถามต่อครับ
ฮอลแลนด์
ไอ้นี่ไงเออถ้าจะแต่งตัวนี้นะ
ก็คุณบอกเมื่อกี้คุณบอกเดนิสรอดแมนไงคุณเคยเจอนักบาสเปล่าฮอลแลนด์มีนักบาสอีกคนนะกอง
เออ
ไข
หน้าเนี่ยใส่เนี่ย ผ้าคาดหัว
เออที่มันสั่ง dreadlock เลยนะ
เออมันใส่ในโลกด้วย
เขาคือเมมฟิสเดปาย
อ๋
อ
เหมือนนักบาสเลย
ื
อ
ม
เหมือนแกรี่เพตันเลยแต่ง
เออ
อ๋อ
ตัวเหมือนกูนึกว่ามาเล่นบาส
เป็นนักบาสเหรอ
นักบาสนะมันไม่เล่นบอล นั่นไง
อืม
มีตัวตึงไหมฮอลแลนด์ของคุณชุดนี้
ฮอลแลนด์เอ้ยผมชอบนี่
ใช่ครับ
ซาบี้ซิมง
อืม
จากไลป์ซิก
ผมออกเสียงถูกไหมซิมง
ใช่
ใช่ไหม
ถูก
ถ้าถ้าลิ้นตัวนิดนึงจะเสียงฝรั่งเศส
ถูก ถูก
เออ
แบบนั้นเลยซีมุง
ซาบี้ซิมง
ถูกถูก
อืม
โหตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมาก
แล้วก็
มีของเหรอ
ตัวสร้างสรรค์เกม
โหมีของดิ
อืม
พกมากระเป๋าขวาดิ
อ๋อ
เอ้ยคนละของ
อ้าวเหรอ
อ๋
มีปะ
อ๋อ
อ
ล่ะ
เออมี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 
อื
มีปะล่ะแล้วโคดี้กักโปล่ะ
ม
โคดี้กัปโปผมว่าธรรมดา
มันก็ยิงประตูเยอะนะรอบแรกมันก็ตัวยิงประตูนะ
เอาก็ โอ้ยแต่ผมชอบซิมงอ่ะก็ผมชอบ
อ๋อ
เอ้ย
โอเค
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นจานยังไม่ต่อยกันในรายการ
โอเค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 ก็ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
เออเออแต่แต่แต่ผมมีเหตุผล ผมมีเหตุผลในการชอบเขานะ
อ่าอ่า
คือคือเขาทำหน้าที่เหมือน
ว่า
playmaker
อืม
อ๋อ
เขาสร้างเกมรุกให้เนเธอร์แลนด์ได้
อืม
อ่าสร้างสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนยิงประตู
ครับ
เขาอยู่ตรงไหนนะกราบซ้ายใช่ไหม
ได้ กราบซ้าย
อ่ะแล้วกรอบขวาเป็นยังไง
อ๋อ
กราบขวา
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ไม่ลืมจริงนะคนนี้
เขาเล่น เหมือนเขาจะหุบเข้ามาข้างในเป็น playmaker หรือเปล่า
เฮ้ยหุบตอนแรกบอกห่างตอนนี้หุบแม่คุณห่างหุบหุบ
หรือเปล่า อะไรเอ้า
ก็เขาบราซิลเขาเสรีเขาพูดอะไรก็ได้ตอนนี้เทปนี้ต้องให้เขา
เอออ่ะ เพื่อนคุยกันใช่ไหมล่ะเออจะไป
เออเออเออ
สุภาพทุกคลิปมันก็ไม่สน มันกร่อย
สุภาพสุภาพก็ไม่ใช่ my style ใช่ไหมถูกต้องไหม
สไตล์คืออะไร
คุณเคยฟังไหมเพลงของ
เน้น
ดาจิม
ไม่อะไรคือสไตล์
สไตล์สไตล์สไตล์ออกเสียง
สไตล์
อะ
สไตล์เนี่ยมันพูดถึงสตอกับสไตล์รวมกันใช่ไหมสไตล์
สไตล์ ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ไม่ฝรั่งอะฝรั่งเขาออกเสียงสไตล์
สไตล์
อ๋
สไตล์
ผมมีสไตล์
อ
my style
อืม อืม
my style
โดยสรุปแล้วคุณคิดว่าคู่นี้จบในเวลาไหม โรมาเนียกับฮอลแลนด์
เนเธอร์แลนด์ ฮอลกับโรมาเนียเหรอ
ครับ
ผมว่าจบในเวลา
เป็นชัยชนะของ
เนเธอร์แลนด์
โอ้โห
แน่นอน
แน่นอนคู่สุดท้ายครับ
ใส่มาขนาดนี้ได้ตอบโรมาเนียก็บ้าแล้ว
เออ
คู่สุดท้ายออสเตรียพบทูเคีย
โอ้ย
ตุรกีอะล่ะ
อ่าตุรกี
อ่า
มามืดเจอมามืดนะ
อ่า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 
อันนี้คือมามืดเลย
มันไม่ได้ทาง whitening อะครับมามืด
อืมนี่ดูแสงกันเดะ
เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วคุณเงียบอีกแล้วคุณเงียบกันอีกแล้ว
ร้อน
แล้วขยันเล่นด้วยนะ
เงียบอีกแล้วโยนไปคุณเงียบอีกแล้ว
โยนมาหลาย อี พี แล้วจาน
เงียบอีกแล้ว
อืมเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เอาจากในไลน์เนี่ยเมื่อกลางวันเราคุยกันนะเนี่ยไอ้ whitening เนี่ย
อ๋อ
ในไลน์เราขำกันกิ้งเชียว
เดี๋ยว
เอายังไงคู่นี้
ออสเตรียของลุง
ลุงรังลุงรัง
เออลกลักลกไป
ลุง
พี่เรียก
หมดเลย
รัง
ลุงรัง
เออ
ลุงรัง
ลาฟรังนิก
อืมรับรังเนก
เล่นบอลแบบเขาเรียก gegenpress มีตัวตึงก็คือตัวเชื่อมเกมอย่างมาเซลซาบิเซอร์
อืม
อืม
ยังเป็นตัวตึงของพวกคุณไหมเป็น rockstar ในทีมออสเตรียไหม
อ่าผมแน่นอนอยู่แล้วผมเคยพูดกับพี่โมกับคุณก๊อฟแล้วใช่ป่ะ
ครับว่า
ว่าออสเตรียเป็นม้ามืดแล้ว
อืม
อืม
rockstar ของผมคือมาเซลซาบิเซอร์
อืม
โอ้โหเว้
อ่าใช่
ยไอพี่หนวดเนี่ยนะ อืม
จริงๆไม่ได้ชอบว่าเก่งหรอกชอบว่ามีหนวดหนวดจิ๋มใช่ไหมเขาเทรนหนวดจิ๋มกำลังมา
อ๋อมีหนวดจิ๋ม อื
เออเวลาไซส์แล้ว
อ่า
ม
มันชุ่มคอ
โอ้ย
อืมชุ่มคอ
มันเสียวจริงๆเลย
โอ้
เลยเหรอ ลงสนามทีไรก็นึกว่าพี่เทียรี่
นะแต่ผม
ไอ
เออ
ชอบผมชอบผมชอบซาบิเซอร์ซาบิเซอร์
เนี่ยไอมาเซลซาบิเซอร์เนี่ย อืม
แล้วทำไมเขาใส่เบอร์เก้าอาจารย์ รู้ป่ะใส่เบอร์เก้านะคืออาจจะเป็นกองกลางที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อยหรืออะไรประมาณนี้ป่ะ
ไม่
อืม
แล้วลุงลังเขาอ่ะเฮ้ยคนนี้แม่งแม่งต้องยิงประตูได้แน่ๆเลยแม่งก็จับเล่นใส่เบอร์เก้าเลย
อืม
ทั้งที่เป็นกองกลางนะเออ
อืม แล้วไออนาโตวิดอ่ะมันจะทำประตูไหมนั่นเอง
ผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวไถ
เออว่ะตัวมันใหญ่
ตัวไถ
ไม่ผมว่าเบอร์เก้าอาจจะเป็นสไตล์เขาหรือเปล่า
อืม อ๋อเท่ๆสไตล์สไตล์
สไตล์สไตล์เออเป็นสไตล์
อ๋อเป็นสตาร์สตาร์
คือไม่มีอะไรหรอกอยากพูดคำว่าสไตล์
แค่นั้น
ให้มันดู
อืม
แค่นั้น
เท่ๆเหมือนพี่เขาอะ
เอ๊ะ
นั่นแล้วตุรกีล่ะอาดากูแลของคุณยังเป็น
ตุรกีเหรอ
rockstar ไหมคุณพีท
เออ
ผมว่าถ้าดีสุดก็น่าจะเป็นอาดากูแลเหมือนเดิม
อื
อืม
มแล้วคู่นี้
มันมีตัวอื่นไหมมันมีตัวอื่นไหมนอกจากกาลากูแล
โอ้โหไถโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
นิ้วนิ้วอื้อหือระวังนิ้วล็อกระวังนิ้วล็อก
เออเออพรุ่งนี้หาหมอเลยครับหาหมอมา
ระวังนิ้วล็อก
ไม่ได้เตรียมมาด้วยเดมันมันไม่ได้เตรียมมาด้วยเดเดี๋ยวขอดูนิดนึงได้ไหม
อันนี้ เออ
เอสตุรเคียใครเก่งครับ
เออ
บาริสยูมาสไหม
เอส
ยู
เอสบอกหน่อยสิตุรเคียใครเก่ง
ยูมาสไหม อืม
ยูมาร์เนี่ยที่มันไปโดดเด่นกับเมสมาคือทีม
อ๋อ
โอ้
เนี้ยแต่ก่อนที่มันมีบวกกันสามทีมแล้วไอ้ยามาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ
ยูมาสอ้าววะ
ยู
ไม่มี
ผมเข้าไปครับข่าวว่ามันเป็นตัวยิงจุดโทษ
เออ
ไม่มีเตรียมไม่มี
แล้วทำให้ริวได้แชมป์หรืออะไรประมาณเนี้ย
ตัวลงมันเม็ดหรือริว
ริวดีกว่าริวดีกว่าริวริว
ริวริวริวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอไหนๆพูดแล้วขอกดไถหน่อย
อ่า
ยูมาสใช่ไหม
ใช่
กาลาตาสลาย
<laughs> มันย้ายทีมไปแล้วเออ
อ๋อ โอเค
ผมจะผู้บอกอยู่แล้วบูรักยูมาใช่ไหม
เออจะจะบอกอยู่
อยู่กับลาตาสลาย
บาเลตยูมาสอ๋ออาจารย์พูดอยู่แล้วเชียว
แล้ว เออ เออคิดไปแล้วแต่ว่าหาหา
เออ
airtime พูดอยู่อะไรเงี้ย
ที่หลังไม่รู้ถามสิที่หลังผมยึดช่องนะ
นี่แย่ คลิปนี้ไม่มีตัดนะบอกก่อนนะ ไหลยาวนะ
ยาวยาวยาว
เอาฟันธงมาเลยคู่นี้ ออสเตรียกับ
ออสเตรีย
ออสเตรียแน่นอน
ยังมั่นใจในลุงลังระบบของเขา
เออใช่ใช่ใช่
อื ม
ทำไมเหมือนถามผมคนเดียวเลยวะ
อ้าว
เออ
คุณเป็น rockstar
อ๋อผมเป็นอ๋อตะกี้เปิดมาคือผมเป็นกูรู
ผมต้องโยน ถูกต้องโยนให้
อ่า
อ๋อเออเออเออ
เลย เปล่าหรอกจริงๆเตรียมมาน้อย ไม่เตรียมอะไรมา
รอเหงือกแห้งอ่ะ
รอนานไง
อะไรนะ
หืม
ชื่อ ใครอ่ะชื่ออะไรนะ
เฮ้ย กูเลอร์
กูเลิกกูแลเปล่า
กูแลหรือเปล่า
เออ กูเลิกนึกว่าคนไอ้ดาราฮ่องกงกูเลิก
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
โอ
แม่
อ๋อไป้เก่งอังกฤษอีกแล้ว
เออ
อืม
สัมภเวสีจากต่างประเทศ
เออ
เก่งซะด้วย
ตัวนี้เรียนมาน้อยด้วย
เออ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 เขาพูดเขาพูดไปจนจบแล้วนะ
มิ เหรอ
อาดากูแล
เออ
อืม
มันมากูเลอร์
กูเลอร์อืม
ตัว
คิดนานคิดนานนิดนึงแต่ว่ามาถูกเวลา
ตัวนี้สักวันต้องมาตรงนี้นะ
ใช่ผมให้โอกาสเขาแล้ว
ครับ
ต้องมี
มันต้องมีผมว่ามันต้องมี
จริงๆมันมีคำถามจากทางบ้านมาเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มันมีคำถามสดๆมาจากด้านหลังเลยด้านหลังเลยเขาบอกว่าผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ยูโรสองพันยี่สิบสี่คุณให้ใคร
ส่งจดหมายมา
ผมถามความเห็นของทุกคนสองคนเลย
ใครก่อนพี่ก่อนหรือ
พี่สิพี่ชี้ผมมาทำไมอ่ะ ไม่ให้โอกาสเตรียมเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
สำหรับพี่พี่ยังเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
ลุงรัง
เฮ้ย
ลาฟรังนิก
หรอ
ไม่อันนี้อันนี้เราตอบเหมือนกันได้ปะ
ได้อ้าวได้สิครับ
ใช่ไหม
ความเห็นเหมือนกันลาฟรังนิกครับ
ไม่ ไม่ถือว่าลอกใช่ปะ
ไม่ถือว่าลอกแต่ว่าทำไมถามถามก่อนทำไม
อ่าให้พี่พี่โมก่อนเลย
ทำไม
ทำไม
ก็เป็นเขาเรียกทำทีม underdog
อืม
ออสเตรียไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่มี trophy ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรกับทั้งในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆบอลโลกหรือว่าบอลยูโร
อืม อืม ครับ
แต่ก็ลุงลังเนี่ยเข้ามาคุมทีม ในช่วงที่หลังจากรับงานเป็นผู้จัดการทีมรักษาการของแมนยู
เกลียดซะด้วยเดี๋ยว
แล้วก็ไปรับงานตรงนี้แล้วก็ทำผลงานในรอบคัดเลือกชนิดที่เรียกว่า
อืม
ไม่แพ้ใคร
อืม
อืม
อืมแล้วก็เข้ามาในรอบนี้ได้อย่างเนี่ยเข้ามารอบสิบหกทีมเนี่ย เป็นก็กลายเป็นแชมป์กลุ่มจากการแพ้นัดแรกนะ
อืม อืม
อีกสองนัดที่เหลือเนี่ยคือสามารถที่จะกลับมาเป็นแชมป์กลุ่มได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะ
ใช่แล้วก็การรูปแบบการเล่นเนี่ยไม่ได้มีนักเตะที่เป็นสตาร์ดัง
อืม
ก็มีเพียงมาเซล ซาบิเซอร์มาโคอานาโตวิชพวกนี้
อืมอืม
ที่เราคุ้นคุ้นหู
อืม
อืม
แต่ยังสามารถทำนักเตะพวกนี้
อืม
ให้แบบเป็นทีมที่น่ากลัว
อืม
เล่นเกมรุกจากแดนบนบีบจากแดนบนสไตล์ที่เขาถนัดคือ
อืม
Gegenpress
อืม
ที่เรียกชื่อว่าเป็นบิดาของ Gegenpressing ก็คือเนี่ยแหละลาฟลังนิก
อืม อืม
พี่พูดจบเลยป่ะ
จบแล้วฮะ
เฮ้ยผมมีสงสัยนิดนึง
อ่ะ
พี่บอกเขาไม่มี trophy ใช่ป่ะ
อ่ะ
อืม
แล้วโทรไม่ติดทำไงอ่ะ
เฮ้ย โทรไม่ติดก็ต้องโทรใหม่โทรใหม่ให้ทันปะ
เอ้าแฮ่ ทันไหม
พี่ไม่คิดเลยผมชงไปพี่ไม่เคยคิดอะไรเลยอ่ะ
เออ
ไม่ทันอ่ะ
แล้วพี่บอกโทรไม่ติดพี่ก็โทรใหม่ดิ
ก็นี่ไงบอกโทรใหม่เมื่อกี้
โอ้
ตัดกอได้ปะล่ะ กอกอให้แค่กอนะ
โหโคตรบ้านนอกเลยเรียกกรอ
รู้แปดศูนย์เลยอ่ะโอเคก็ฟอร์นายประมาณนี้ถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไม่พลาดสารดีๆ
เดี๋ยวสิ
อะไร
อืม เอาเมื่อกี้บอกซ้ำกัน
ก็
ก็ซ้ำกันก็จบไง
ยังไม่ได้ตอบเลยคุณไม่ตอบเลยเหรอ
ผมไม่จำเป็น
อ๋อ
ผมเป็นผู้ดำเนินรายการแต่ผมอะถ้าผมจะตอบผมให้ยูเลียน Nagelsmann
Nagelsmann
Nagelsmann ผมว่าปีนี้เขาได้แชมป์แน่นอน
เป็นโค้ชยุคใหม่อายุน้อย
ใช่ ใช่ถ้า
อืม
อืม
คุณอยากรู้ว่า Nagelsmann ทำทีมดีไม่ดีคุณไปดูเพปก่อนหน้า Perfect Football Subscribe มา
เอ้ยไม่ใช่ชอบจะอยู่ข้างบนเรื่อยเลย
เป็นโค้ชชื่ออะไรวะ
โอ้ เมื่อกี้เขาถามว่าสเปนโค้ชชื่ออะไร โอ้โห
บิเซนเต้เดบอตเก้ป่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
โอ้โห
อ้าวเหรอโอ้
น่าจะเป็นโอ้
ลุยเอเนเก้ป่ะ
โห
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
หาสัมภเวสีได้ไหม
ไม่ใช่
สัมภเวสี
พี่จำไม่ได้
โอ้โห
นี่อะไรแต่เขามาจากทีมที่โนเนมเหมือนกันนะ
เออ
เลบอมันเต้
เดลาฟอนเต้
เออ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 
เออเดลาฟอนเต้เออเออถ้าผมเลือกถ้าไม่เลือกออสเตรียก็ขอเลือกสเปนแล้วกัน
เดลาฟอนเต้
เดลาฟอนเต้
เหตุผลครับสั้นๆสังเขป
ก็เก่งอ่ะ
เออจบไหม
ดูเออ
เออ
ตัดจบละโอเค
ดูฟอร์มสเปนนี่
เออ
ใช่ป่ะเล่นดีขนาดนี้
ง่ายๆก็คือเก่ง
เออก็แค่นั้น
ก็คือเก่ง
คิดอะไรเยอะ
จบแล้ว
อ่ะคลิปนี้ยังไงครับ
ถ้าคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมคอมเมนต์มานะเดี๋ยวเราจะตอบ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไป subscribe ช่องเราด้วยนะครับแค่นี้ สวัสดีครับ
All that's in it, I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic.